สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้โสภาเพื่อนๆและทุกๆคนมาอยู่ที่ร้านเจ๊แจ๋วเหมือนเดิมนะคะ มาดูฟิโลเดนรอนลายเมฆกับฟิโลเดนรอนพลูจีบกันค่ะ ราคาไม่แรงนะคะ สวยๆจ้า ฟิโลลายเมฆสวยๆนะคะ ฟิโลลายเมฆนะคะ กระถางใหญ่ๆสวยๆ กระถางละ500จ้า ต้นใหญ่มากเลยนะคะ
กระถางละ500นะคะทุกคน ดูกระถางนี้นะคะ กระถางนี้พี่ กระถางนี้มี1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 8ใบกับ1หลอดค่ะ นี่นะคะใบค่ะ ฟิโลลายเมฆ กระถางละ500นะคะ ใครสนใจต้นไหนทักมาสอบถามที่ร้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวลงชื่อร้านและเบอร์โทรไว้ให้ค่ะ ทักมาถามตามนั้นเลย พิโลลายเมฆ ดูนะคะ ต้นนี้ออก ยอดหลอด ใบยาวมากเลยค่ะ ดูค่ะ ฟิโลใบเลื่อยด่างใบเลื่อยด่างนะคะ กระถางละ1,500ค่ะ สวยมากเลยนะจ๊ะ ใครสนใจเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้โทรมาถามที่ร้านได้เลยนะคะ กระถางละ1,500จ้า สวยมากเลย ด่างสวยๆ
ไม้สะสมไม้ด่างไม้หายากที่นี่เยอะเลยนะคะ มีหลายแบบค่ะ ใครสนใจต้นไหนทักไปสอบถามที่ร้านได้เลยนะคะ ราคาไม่แรงจ้า เลยเข้ามาทางด้านในจะเป็นฟิโลหูช้างด่างนะคะ สวยๆจ้า
จะประมาณ ด่างชัดนะคะสวยด้วย
ตรงนี้เป็นฟิโลหูช้างด่างนะคะ สวยๆค่ะ
มอนสเตล่า ด้านในเป็นช้างด่างนะคะ ช้างด่างเยอะมากเลย
ฟิโลหูช้างด่างที่นี่เยอะนะคะ กระถางใหญ่ๆค่ะ แต่คุณพี่เจ้าของร้านออกไปข้างนอกพอดีเลยยังไม่ได้ถามราคา น้องที่ร้านไม่ทราบราคานะคะ ใครสนใจโทรไปสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวจะวางเบอร์โทรไว้ให้ค่ะ ต้นแม่ของฟิโลลายเมฆนะคะ ต้นใหญ่และสวยมากเลย
ใครสนใจต้นไหนสอบถามที่ร้านได้เลยนะคะ นี่คือต้นแม่นะคะ กระถางใหญ่มากเลยฟิโลลายเมฆ สวยมากเลย ฟิโลลายเมฆ ใบยาวมากเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ
ส่วนตรงนี้เป็นฟิโลภูจีบนะคะ สวยๆเลยค่ะ ฟิโลภูจีบสวยๆนะคะ กระถางละ150ค่ะ กระถางใหญ่นะคะ ต้นสวยมากเลย ต้นใหญ่ด้วย
สวยมาก เสริมทรัพย์ด้านโน้นเป็น เสริมทรัพย์ เฟิร์นพลาสติก